สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีเล่นพนันบ้างนะครับ อันนี้สไปเดอร์แมนนะครับ วันนี้จะไม่ได้ ชาแนลนะครับ อันนี้สไปเดอร์แมน ไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะ อันนี้อะไรเนี่ย มาดูกันเนี่ย แบ็คแมน อันนี้เป็นตัวตลกตัวหนึ่งนะฮะ มองจากหน้าตาก็ตลกอยู่แล้วแหละ เฮ้ยแมน จุกยังไง จุกนะครับ กัปตันอเมริกานะครับ จุกเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวนี่ครับตัวนี้ไม่ นี่ครับ แต่ไปโทรนะครับ ถ้ามีเบอร์โทรอย่าไปโทรนะ บอกเลยนะครับ แต่ตัวจะไม่มีนะครับ มีปีกนะครับ อันนี้แม่พันให้นะ ส่วนตัวอื่นจะไม่มีปีกนะครับ นี่แม่ก็พันให้เหมือนกัน ตัวนี้ครับไม่ขาด มาไปเล่นมา ตัวเนี้ย ขาดคอขาด นี่ คอขาด กัปตันอเมริกานะครับนี่ครับตรงนี้ขาด ส่วนอันนี้ตัวนี้ก็นะครับแข็งๆนี่ นอนไปจ้ะ มาใกล้ๆครับ นี่ครับก็ มาวัดดู ระหว่างตัวแข็งๆนะครับกับตัวนิ่มๆเนี่ย อันไหนน่ารักสุดนะ เดี๋ยว กัปตันอเมริกาเล่นโยคะ
เสร็จยัง
กัปตันอเมริกาเล่นโยคะนั่นเองนะฮะ นี่อันนี้น่ารักสุด อันนี้น้อยสุดบายบายฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมารีวิวตุ๊กตาเฉย อันนี้ก็ น่าตลกเหลือเกินนะฮะ บายบายนะฮะ บายบายสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนบายบายมั่วมั่วเนี่ย